สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มีเหรียญนะครับ หลวงปู่ทีนะครับรุ่นแรกครับ บล็อกนิยมหนึ่งเล็กมาให้ชมนะครับ ครับ เป็นพระสภาพ ครับ สวยเดิมครับลมดำลมดำเดิมๆนะครับ มีคราบประหลอดติดอยู่ครับปะปลาย ครับผิวแห้งๆครับ เป็นหนึ่งเล็กเลยครับหนึ่งเล็ก ครับเราก็ต้องดูความคมชัดนะครับดูใบหน้าหลวงพ่อครับ ในตาท่านจะเป็นเม็ดนะครับเม็ดตาท่านจะเป็นเม็ดเม็ดอะไรคมๆนะครับ ตามริ้วจีวรครับตามริ้วจีวรที่ต้องเป็นเสี้ยนคมนะครับ ครับ อ่าครับส่วนลึกนะครับ ในในในมุมลึกก็จะมีเป็นเส้นเสี้ยนคมๆครับอยู่สองเส้นนะครับ ด้านล่างนะครับครับด้านล่าง เดี๋ยวผมจะมีภาพนิ่งให้ดูด้วยประกอบด้วยครับ ครับแล้วก็จะมีนะครับเสี้ยนนะครับ เส้นขนแมวครับวิ่งจากเลขห้าไทยครับ วิ่งจากเลขห้าไทยตัวนี้ วิ่งครับวิ่งยาวมาจนถึง ถึงบ่าหลวงพ่อนะครับ เป็นเส้นขนแมวคมๆนะครับ ครับวิ่งมาชนนี่แล้วก็มีเส้น ขนแมวตรงบ่านี้หนึ่งเส้นนะครับ ตรงบ่าด้านในนี่หนึ่งเส้นคมๆแล้วผมจะมีภาพประกอบให้ดูนะครับ ครับตามริ้วจีวรท่านนะครับ แล้วเป็นเสี้ยนคมๆนะครับ ของแท้ต้องติดต้องมีครับคมๆครับบล็อกแบบคมครับ ครับคมเลย ครับตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับ ครับตัวหนังสือต้องคมชัดครับ ครับ ครับ รายละเอียดต้องคมชัดนะครับ ครับยันนะครับดูยัน ยันคมชัดตัวหนังสือคมชัดครับ เป็นแท่งคมชัดเลยครับ ผมจะลองซูมให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ใบหน้าเราคมชัดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับใช่ไหมครับ เส้นของแมวนี่ไหม สองเส้นคู่นี่ครับ นะครับเดี๋ยวผมมีภาพประกอบไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นะครับ นะครับน่าจะเห็นนะครับจะเห็น ในมุมลึกก็จะเห็นเป็นเส้น แมวคู่ครับ สองเส้นคู่นะครับ ตรงตรงตรงหัวงองูนะครับด้านบนหัวงองูครับ มุมลึกนะครับจะเป็นเส้น คมๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมมีภาพภาพประกอบให้ดู